สวัสดีค่ะบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ท้องฟ้าครึ้มนะคะลมแรงนะคะ ดูทางโน้นเขาทำอะไรกันเนาะ ป่ะ ทำอะไรกัน
เอา
ฮะ
ไม่ได้นะ
โอ้ของหวานเหรอ โอ้ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวหมดก่อนบ่
มันจะหมดก่อนมา
โอ้ยค่อยไปเอาอันนั้นก่อน
ใครไม่ขนก็เรียง
ค่อยลืมขา
อ้าวฟางกับเรียงมาเรียงเลย
โอ้ ป้าจะทำ แปลงดอกไม้นะคะ ไปเดี๋ยวแม่ดาไปเอา ขาก่อนนะคะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แต่ว่าแม่ดา เข้าสวนดอกไม้ก็เลยลืมขาไว้
เก็บอยู่นี่แหละไม่ได้หรอกดินประชาเนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะมาเก็บออก นับดูก้อนแต่ละอันมันก็ไม่เยอะหรอก ตอนนี้แค่ตรงนั้นก็พอตรงนี้แล้วก็ มาล็อกนี้เนี่ย แล้วก็มาล็อกนี้
ล็อกที่สี่
ล็อกนี้ก็แค่ตรงต้นไม้นี่ก็พอเขายังไม่เอาออก ก็จะไม่หลายก้อนหรอกแค่นี้
เรากองไว้นี่ประมาณ ล็อกนึงไปก่อน
ที่เหลือก็ลงค่ากาแฟแล้วก๋วยเตี๋ยวนะ ที่ป้าบอกอะไร ทำเป็นแปลงเหรอ ไม่น่าเชื่อ พอแล้วแบบ
ไม่มีแล้วย้ายไปถามก่อนได้
มียานี่ออกก่อน
ภาษาก่อน
ไม่บ่ เออเอาใหม่เสียบใหม่มาก
มันจะมีที่เก็บอยู่ต่อไป เป็นตะกร้าเป็นปุ๋ยหมักแห้ง
นี่นะคะ นี่ทำ เป็นแปลงปลูกดอกไม้ปลูกผักนะคะ
ก็จะพอแล้วมั้งอ่ะ
อ้าวพอแล้วบอกอินนะ
แม่ขาหนูพอจะต้นใหม่ละ พอล็อกนี้ละ ก้อนเดียวก็ได้สองก้อนพอ
เอาลงอีกอยู่บ่หรือว่าพอแล้ว
โอ้โหเสียง ฉันบอกว่าให้ซื้อถุงมือมันก็แล้ว เอาใส่นี่อีกก็ได้ไหม
พอบ่
ใส่นี่อีกได้ไหม
ล็อกไหน
นี่ไงเราข้างหน้า
นี่น่ะเอามากินออก
เอา
เราของ
เอาสี่ล็อกนี้เลย
นี่ตรงนี้
ไหนแล้ว ย้ายได้สี่ล็อกพอดีเลย
เสียงมานี่หรอวะ ตรงนี้ว่างๆเห็นไหม
เดี๋ยวย้ายหินก่อน
เอาหินย้ายมาตรงเสา โอเค ไอ้ทิ้งมากเดี๋ยวมันไม่เปรี้ยวเดี๋ยวมันร้อง มันจะเป็นสี่ล็อกพอดี
มาลุ้นกันนะว่าป้าจะปลูกอะไร
มันเยอะไหมเราจะ ข้างๆไม่ได้เอาก็ได้เอาแค่ตรงข้างหน้านี่ก็พอแล้ว แค่ตรงนี้ก็พอ
ถึงแค่ตรงนี้
หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลง
วางไว้นั่นแหละ
สี่แปลงนะคะ ที่หน้าออฟฟิศนะคะ
ไอ้ฟางมันไปเอาถุงมือมาจากไหนมันสลายกับคนแก่แล้วเนี่ย แม่ เอาถุงมือแม่อ๋อแม่ถือมาสละให้ลูกอ๋อแม่มีมา
เกินแล้วเกิน ไม่แม่สละให้ลูก
พอแล้วทางนั้นอ่ะพอแล้ว
แม่สละให้ลูกแต่ลูกบอกว่าแม่ใส่เถอะ
เสือขยับฝั่งนู้นมาก็ได้เออไอ้เปรี้ยวขยับมาถูกต้องแล้วนั่นแหละให้มันติดเสาจะได้หนึ่งก้อนพอดี
เขาเห็นถุงมือเขาไม่กล้า
หนึ่งก้อนจริงพอดีให้มันได้พอดี เอาอิฐบล็อกเอาก็ได้เรียบร้อยแล้วลงมาข้างร้านก๋วยเตี๋ยวเราจะไปทำแปลงข้างร้านก๋วยเตี๋ยวให้มันสวยงาม
อ้าว เกิน ตรงนี้ไม่ได้ตั้งหรอป่ะ
ไม่เป็นไรไว้ก่อนก็ได้
เกินคนขึ้นรถคืนดาด้า
ใส่กันใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อนใส่ก้อนหนึ่งใส่ก้อนหนึ่ง
ดาด้าคนขึ้นรถคืน
ตัว
โอ้ยเนาะ
มันยังไงต้องเข้าให้ได้นะ
ให้มันลงล็อกไงไม่งั้นมัน
เข้าให้ได้
ไม่สวยงาม
เดี๋ยวป้าจะมาจัดแปลงทีหลังไปร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว1 2 3 4 แปลง
เข้าร้านก๋วยเตี๋ยว
อ้าวคน
ได้แล้ว4 แปลง
แปลงหนึ่ง
เสือ ลงมาฟองเสือ มือดูเปิดโจทย์ก่อน
ไหน
ประมาณนี้เยอะไหม น่าจะพอทำบล็อกสั้นๆร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปตรงข้างร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ
โอ้
หญ้าเขียวงามเลย
หมดเวลาแล้วบอก
เออ
โอ้ยหนอ
เราไม่ได้ลบแมมมันเป็นไม่ดีเลย
จอดข้างร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคนขามกำแพงเอา
หญ้าเขียวงามเลย
ยังพอไกล
โอ
เอารถเข้าไปร้านก๋วย้เตี๋ยวน่ะแล้วก็ที่ได้หมูเสานี่นะมันค้นขามกำแพงน่ะยังไก่ยังพอโค้ง
เอ็ดเอ็ดอันเอ็ดอันนั้นบอก
อันผู้ชาย ร้านอยู่ตลอด
เฮ้ย
ว้าว สีล็อกหน้าประตูเลยทุกคน
คลิปนี้ลงว่า มาแล้วเสือพาไป
โอ้
เดี๋ยวเปิด
ฮะ
โอ
กล้องใหม่ก่อนเมื่อกี้ปิด้ไปแล้ว
ได้
เสือพาไป
ครีมหนึ่งกระปุกโอ้โห
1 2 3
เฮ้ยครีมอะไรกันแดดหรือว่า
นี่คือครีมนะคะที่จะกินนะคะ
โอ
จาก
้
ช่องกาแฟดำนะครับ ขอบพระคุณนะฮะ TP Skin นะฮะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะ2ชิ้น 1400นะเป็นครีมหรือเซรั่มก็ได้นะฮะ
ใกล้ละใกล้หมดกุมภาแล้ว
นี่พี่แอนค่ะ
โอ้
โอ้
แลกกัน
โอ
ครีมกระปุกแลกครี้มแลก
ถ้ามันไม่
พี่แอ
กันแดด
แอน
นน่ะเนี่ย
สองอัน
ถ้ามันไม่ขาวก็ให้มันรู้ไป
เออเซรั่มเหรอ
โอ้โห
อ๋อเจลล้างหน้าอ๋อนึกว่าเซ
เจล้างหน้า
เหมาหมดเลยเหรอ
รั่ม
ขอบคุณพี่กาแฟดำด้วยนะคะ
เนี่ย
อันเทียบก่อน
ขอบคุณค่ะ พี่แอนเจล้างหน้า5จากคุณนิพาจาก FC กาแฟดำขอบคุณมากค่ะ
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
เสือ อ่ะ แรงที่ใช้
อันนี้ล้าง
มา
ขนาดกันแดดยังไม่มีปัญญาซื้อเลย
มาไปเก็บไว้ไหน โอ้ไปถือตีมาลูกไปไว้ที่ร้าน
กันแดดก็หมดเจาะตูดก็เจาะแล้ว
ว่าจะไม่ไปก็ต้องไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะวางผิดล็อก
ไปเราไปต่อนะคะ อ้าวปูไม่กลัวบอ
โอ้ยขับอิดนี่ไหลกับพี่ลึกแล้วมัน
โอ้ย
420 300
คอยบ่ได้ย่านอีดไหลดอกคอยย่านคนน่ะละไหลนั่นน่ะ
เออเฮ้ย
เอ อจับดีๆเด้อ วัยรุ่นนะวัยรุ่นนะ
กล้อง เดี๋ยวตกนะกล้องนะ
วัยรุ่นใจร้อนนะโอ้
หนีบดีหรือยังกล้องอ่ะ
มั่นใจนะมั่นใจนะ
เฮ้ย
เออมันมาไม่ได้ช่องมันแคบ นี่ไงมาทางนี้นะคะ เปิดประตู แล้วก็จะมาทางนี้นะคะ
ให้มันใกล้กันก็ได้ให้มันใกล้หน่อยอ่ะต้องถึงทางเข้าแหล้ว
ไปมาได้
โอ้ โหเข้ามาในร้านเลยนะ
อ๋อ
โอ้โห
เออ
โอ้โหฝีมือ
อันแรก
ฝีมือฝีมือ
ไอ้คู่มันจะทับประตูแค่นี้แก้วมันมอง
โอ้โห
แต่ละคน
อืม
นี้แล้วก็วาง
เอากล้องหนูไปวางตรงโคนนั้นนะ
ป้าวางแผนแล้วนะคะ
กะว่าจะส่องเห็นหนูข้างนี้เออไม่ต้องลงข้างล่างนะตรงนี้แหละเออตรงพี่เหยียบนั่นแหละแค่นั้นไม่ต้อง
โคน นู้นบอก
มานี่
นี่แหละ
ขามันเตี้ย
เอาวางล็อกแค่นี้นะ
ลงข้างล่างไม่ได้ขึ้นมาวันนี้บนนี้
นี่
วางก่อน
เออ เอาจุ่มจุ่มกันหาตำแหน่งจุ่มจุ่ม
แค่นี้ มาทางนี้ แล้วก็มาถึงแค่ตรงนี้
กะว่ามันเห็นคนคนกับคนข้างล่างนั่นแหละ
เออพอดีสวยเลยปุ๊
ได้ไหม ลองวางดูลองวางนี่
อ่ะ
เออหนูสต็อปไว้
วางตรงนี้เนาะ
อ๋อเลี้ยวไป
นี้ วางแค่ตรงนี้นะ แล้วล็อก ไม่มีล็อกให้เราวาง ก็จะวางล็อกตรงกลางแค่ตรงนี้ ก็จะวางแค่ตรงนี้
15:51
สั้นๆ
เกือบจะ 4 โมงแล้ว
9 ก้อนเนาะ กลมๆ9ก้อน เมื่อวานดูก่อน
ยาชีอยู่นู่นออฟฟิศ
เดี๋ยวมาวางตรงนี้ก่อน คิดว่าคนจะง่ายมีอะไรย่ายบ้าง
เอาหดอันนี้ไม่ได้หดอันนั้น
มิติใหม่ของ
ฮะ
มาปัง
การ
ดินหดอันนี้
ปังลงตรงลูก
เดี๋ยวนะ
ขนอิฐบล็อกนะฮะ
ว่าที่วางก่อน วางตรงนี้แล้วกันนี่เอางี้นะ
สวยเลยนะ
ไม่จะว่าที่วางนะ
ใบนี้แล้ว
เอาวางไว้
จะว่าให้วาง
มานี่มานี่มานี่เอาไว้เอาไว้ที่แอน
มาปังเรียง อ่ะ
วางเป็นบล็อกสั้นดีกว่า
อ่ะบอกด้านอ่ะปัง
บล็อกสั้นอ่ะ
ปังไปเรียง
แล้วก็ระวางประมาณนี้นะ
ปังตรงนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ